สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะมาเจาะข้อมูลบางส่วนในเรื่องธาตุของโปเกมอนกันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับธาตุทั้ง 18 ของโปเกมอนกันไปแล้ว ว่าธาตุไหนชนะหรือแพ้ทางกันอะไรยังไงบ้าง ถ้าใครยังไม่เคยรับชม ก็ตามไปย้อนดูกันได้ และสำหรับในคลิปนี้จะเกี่ยวกับธาตุที่จับคู่กันแล้วแพ้ทางอย่างหนักหน่วง ซึ่งโปเกมอน1ตัวก็อาจจะมี1ธาตุหรือ2ธาตุถ้า2ธาตุนั้นมันคู่กันแล้วเกื้อหนุนกัน แพ้น้อยลงหรือต้านทานขึ้นมันก็ดีไป แต่ถ้า2ธาตุที่คู่กันดันแพ้ธาตุที่เหมือนกัน ก็จะยิ่งเป็นจุดอ่อนจุดด้อย จุดอะไรก็แล้วแต่เวลาเจอธาตุนั้นๆ จากที่เคยโดนโจมตีคูณ 2 ก็ว่าหนักแล้ว พอมาเป็นธาตุคู่กันแพ้เหมือนกัน โดนเพิ่มไปเป็นคูณ 4 ถือว่าหนักหน่วงสุดๆเลยล่ะครับ และไม่เพียงแค่นั้น เราจะคัดมาเฉพาะธาตุคู่ที่แพ้ทางคูณ 4 มากกว่า 1 ธาตุแค่แพ้ทางธาตุเดียวนี้ก็ว่าแย่แล้ว แต่ดันแพ้2ธาตุแบบนี้บรรลัยเกิดเลยล่ะครับขอบอกไว้นิดนึงนะครับ เราจะพูดรวมๆไปว่าโปเกมอนธาตุนั้นๆ ไม่ขอพูดถึงธาตุของท่าโจมตี เพราะโปเกมอนตัวหนึ่งก็สามารถใส่ท่าโจมตีของธาตุอื่นได้ เดี๋ยวมันจะหลากหลายเกินไป เราก็เลยจะพูดถึงแค่ธาตุของโปเกมอนเท่านั้น และโปเกมอนตัวที่แพ้ทางหรือชนะธาตุที่เราจะยกตัวอย่างมาพูด เราไม่พูดถึงว่าโปเกมอนตัวนั้นเก่งหรือไม่เก่งนะครับ เราแค่ยกตัวอย่างมา เพื่อให้เห็นภาพของธาตุว่าธาตุไหนชนะหรือแพ้ทางกันอะไรยังไงบ้างถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือไม่ถูกใจตรงไหนต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูว่ามีธาตุคู่ไหนบ้างที่จับคู่กันแล้วย่ำแย่ เราขออธิบายการแพ้ธาตุเบื้องต้นกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับ ถ้าธาตุหนึ่งโจมตีใส่เป้าหมายที่เป็นธาตุที่แพ้ทาง อย่างเช่นโปเกมอนธาตุไฟโจมตีใส่โปเกมอนธาตุพืชธาตุไฟชนะพืช ความเสียหายที่โปเกมอนธาตุพืชได้รับก็จะเป็น 2 เท่าหรือคูณ 2 แล้วถ้ามอนที่เป็นเป้าการโจมตีมี 2 ธาตุแล้วทั้ง 2 ธาตุต่างก็แพ้ไฟเหมือนกันทั้งคู่ อย่างเช่นธาตุพืชและน้ำแข็งเมื่อโดนธาตุไฟโจมตีเข้ามา ความเสียหายที่ได้รับก็จะเป็น 4 เท่าหรือคูณ 4 นั่นเอง ความจริงแล้วสิ่งแย่ๆที่ธาตุคู่กันแล้วแย่ลง มันก็ยังมีเรื่องจำนวนของธาตุที่แพ้ด้วยนะครับ จากเดิมที่เคยแพ้น้อย พอมาเป็นธาตุคู่ กลับกลายเป็นว่าแพ้ทางหลายธาตุซะอย่างนั้น แต่เราจะขอละส่วนนี้เอาไว้ เดี๋ยวข้อมูลจะกว้างเกินไป เราจึงกระชับข้อมูล และขอเจาะแค่การแพ้ทางอย่างหนักหน่วง ในระดับ 4 เท่าหรือคูณ 4 และแพ้มากกว่า 1 ธาตุเท่านั้น และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราไปดูธาตุคู่สุดแย่ที่ไม่น่ามาจับคู่กันดีกว่าครับ คู่แรกคือธาตุหินน้ำแข็งธาตุหินถือว่าเป็นธาตุที่ไม่ค่อยมีคนนิยมสักเท่าไหร่ เพราะโปเกมอนธาตุหินส่วนมากจะช้า และแพ้ทางหลายธาตุได้แก่ ต่อสู้ พืช ดิน เหล็ก และน้ำพอได้มาจับคู่กับน้ำแข็งที่แพ้ทางต่อสู้ ไฟ หิน เหล็ก ถือว่าค่อนข้างแย่เลยล่ะครับ เพราะมีถึง2ธาตุที่แพ้เหมือนกัน แค่ธาตุเดียวที่แพ้ในระดับคูณ 4 นี่ก็ว่าแย่แล้ว แต่นี่มีถึง2ธาตุนั่นก็คือ ต่อสู้และเหล็ก โปเกมอนธาตุหินน้ำแข็งอย่างอามารุสร่าง 2อามารุรุกา และเคลเบสร่างฮิซุย เมื่อเจอโปเกมอนธาตุต่อสู้เหล็กอย่างเช่นลูคาริโอที่มีร่างเมกา มีค่าพลังโดยรวมสูงถึง 125 เทียบเท่าเหล่ามอนเทพทั้งเก่งขนาดนี้แถมยังชนะธาตุขนาดนั้น เจอแบบนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงไว้แหละครับ ไม่งั้นอาจจะสู่ขิตเอาได้ง่าย ๆ เลยธาตุคู่ที่ 2ธาตุเหล็กน้ำแข็งธาตุเหล็กและใยอาหารนั่นเล่นอีกแล้วแทบทุกคลิปเอาน่าธาตุเดียวเองธาตุเหล็กเป็นธาตุที่เพิ่มเข้ามาใน gen ที่ 2 เปิดตัวพร้อมกับมอนเก่งๆใน gen นี้หลายตัว และที่สำคัญธาตุเหล็กต้านทานได้ถึง 10 ธาตุเลยทีเดียว ส่วนธาตุที่แพ้ทางก็จะมีต่อสู้ไฟดิน 3 ธาตุเท่านั้น พอไปรวมกับธาตุน้ำแข็งกลายเป็นธาตุเหล็กน้ำแข็ง2ธาตุนี้ก็จะมีธาตุที่แพ้ทางเหมือนกันอยู่2ธาตุนั่นก็คือต่อสู้และไฟ ก็ถ้าต้องมาท้ากับมอนเริ่มต้น gen 3 อย่างบาชาโมโดยตรง และโดนท่าโจมตีธาตุไฟสุดแรง ที่เป็นท่าเฉพาะตัวของมันใน gen ที่ 3 อย่างท่า Blaze Kick ลูกเตะไฟเข้าไป แล้วไม่มีเทคนิคแพรวๆในการเอาตัวรอดก็ยอมแพ้ไปได้เลยครับ แพ้ 4 เท่า 2 ธาตุขนาดนี้ และโปเกมอนธาตุเหล็กน้ำแข็งจะมีอยู่แค่สายพันธุ์เดียวเท่านั้นซึ่งก็คืออโลลาแซนและร่าง 2 อโลลาแซนแพนธาตุคู่ที่ 3 หินเหล็กไฟเฮ้ยนะมันวงดนตรีธาตุคู่นี้คือหินเหล็กก็อย่างที่เราได้บอกธาตุที่หินและเหล็กแพ้ทางใน 2 ข้อที่ผ่านมา ก็จะเห็นได้ว่ามีธาตุที่แพ้ทางเหมือนกันอยู่ 2 ธาตุนั่นก็คือต่อสู้และดินโปเกมอนธาตุหินเหล็กอย่างเจ้าโคโคโดราและร่างสายพัฒนาอีก 2 ขั้นของมันชาเทท็อปส์ร่าง 2 โทริเดปส์ไดโนสและซุนเดซุนเดเจ้าพวกนี้ต่างก็ต้องคอยระวังธาตุต่อสู้ไม่พอ ยังต้องคอยระแวงธาตุดินอีกด้วย และถ้าได้เจอกับมอนธาตุดินต่อสู้อย่างเจ้างายักษ์หรืออีไดนากิบะที่เป็นมอนพาราดอกจากอดีตสุดแกร่งแห่ง gen ที่ 9 ก็ดูงาของมันสิครับ ใหญ่ยักษ์บิ๊กเพิ่มขนาดนี้ก็ควรจะหาทางหนีเอาไว้นะครับ เพราะไม่งั้นก็อาจจะโดนมันสอยร่วงเอาได้ธาตุคู่ที่ 4 ไฟหินธาตุไฟก็อาจจะเป็นธาตุยอดนิยมสำหรับ1ใน3ธาตุมอนเริ่มต้น เพราะธาตุที่ต้านทานได้มีมากกว่าธาตุที่แพ้ทาง ซึ่งธาตุที่ไฟแพ้ทางก็จะมีดิน หิน และน้ำ เมื่อจับคู่กับธาตุหินที่แพ้ทางเองแล้ว มันก็เหมือนจะดีนะครับ เพราะไฟแพ้หิน พอได้ธาตุหินเพิ่มเข้ามาเป็นธาตุที่ 2 ทีนี้ก็ไม่แพ้หินแล้ว แต่ว่าแค่เหมือนจะเท่านั้นแหละครับ เพราะทั้งธาตุไฟและหินต่างก็แพ้ธาตุดินเหมือนกัน พอมารวมกันแล้ว จึงทำให้แพ้ทางธาตุดินคูณ 4 ไปเลยล่ะครับ และยังไม่พอธาตุไฟหินยังแพ้ทางธาตุน้ำคูณ 4 อีกด้วย โดน2ธาตุข่มขนาดนี้ต้องมีหง่อยกันบ้างแหละครับ ก็ถ้าเจอมอนธาตุน้ำดินอย่างลากูรัสที่มีธาตุน้ำโคลนอย่างชามาดีวอเตอร์ที่เป็นท่าโจมตีธาตุน้ำและยังเป็นน้ำโคลนขุ่นเข้มสาดเข้าไปแบบนี้มอนธาตุไฟหินอย่างเจ้าพวกการ์ดี้ร่างฮิซุยวินดี้ร่างฮิซุยมัคคาโกโทร็อกกอนและร่างสามเซคิทันซัง เจ้าพวกนี้คงต้องอยู่อย่างสงบเสงี่ยม ถ้าไปหืออือกับน้ำดินเขาล่ะก็อาจจะจบไม่สวยก็เป็นได้ธาตุคู่ที่ 5 น้ำแข็งแมลงธาตุน้ำแข็งจะแพ้ทาง4ธาตุตามที่เราได้บอกไปก่อนหน้านี้ ส่วนธาตุแมลงถึงแม้ว่าจะโจมตีใครเขาไม่ค่อยเข้า แต่ธาตุที่มันแพ้ทางจะมีแค่3ธาตุไฟบินหินเท่านั้น ซึ่งก็จะมีธาตุไฟที่ธาตุน้ำแข็งแมลงแพ้ทางในระดับคูณ 4 และไม่เพียงแค่นั้น ยังมีธาตุหินอีกด้วยที่ธาตุคู่นี้แพ้ทาง ก็ถ้ามอนธาตุน้ำแข็งแมลงอย่างสายพันธุ์ของยูกิฮามิและร่าง2มอสโนที่มีค่าพลังในด้านป้องกันที่สุดแสนจะอ่อนแอ ต้องไปเจอกับม่อนไฟหินอย่างเจ้าพวกม่อนในข้อที่แล้ว ก็ควรรีบหนีไว้ก่อนแหละครับ เพราะคงเป็นเรื่องยาก ถ้าจะต่อกรกับชาติที่มันแพ้ทางขนาดนี้ ธาตุคู่ที่ 6 ธาตุดินหินสองธาตุคู่หูคู่สีที่มีสีของธาตุใกล้เคียงกันธาตุที่แพ้ก็คล้ายกันนิดหน่อยและที่สำคัญตอนเล่นเกมโปเกมอนแรกๆนี่ผมแยก2ธาตุนี้ไม่ออกเลยด้วยเพราะมอน2ธาตุนี้มันช่างคล้ายกันซะเหลือเกินแต่นี่ก็เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวแหละครับสำหรับข้อมูลข้อเท็จจริงธาตุดินจะแพ้ทางพืชน้ำแข็งและน้ำส่วนธาตุหินก็จะแพ้ทาง5ธาตุตามที่เราได้บอกไปก็จะมีธาตุที่ดินหินแพ้ทางเหมือนกันก็คือพืชและน้ำแพ้ทางคูณ4 2ธาตุแบบนี้แย่เลยครับก็ถ้ามอนพืชน้ำอย่างเจ้าลุนป้าป้าโผล่มาแล้วก็คงเป็นเรื่องยากที่จะต่อสู้ด้วยเพราะเจ้าลุนปัปป้านอกจากจะมีท่าโจมตีธาตุน้ำและพืชที่รุนแรงแล้วมันยังมีความสามารถที่เป็นประโยชน์กับมันถ้าฝนตกก็ถ้าฝนกำลังตกหรือมันใช้ท่าเรียกฝนม่อนดินหินก็คงต้องหลีกทางขาใหญ่จะเดินอย่าไปขวางทางมันจะดีกว่าถ้าไม่อยากโดนน้ำซัดกลับบ้านเก่าและสำหรับม่อนธาตุดินหินจะมีอยู่4สายพันธุ์ได้แก่อิชิซึบุเตะและร่างสายพัฒนาอีก2ขั้นของมันอิวักไซฮอนและร่างสายพัฒนาอีก2ขั้นโยกิลัสและร่าง2ซานากิลัสธาตุคู่ที่7พืชแมลงธาตุพืชที่อาจจะเป็นธาตุตัวเลือกสุดท้ายสำหรับ1ใน3ธาตุม่อนเริ่มต้นเพราะธาตุนี้นอกจากจะโจมตีใครเขาไม่ค่อยเข้าแล้วยังแพ้ทางเยอะมากได้แก่แมลงไฟบินน้ำแข็งและพิษก็ถ้าใครเลือกม่อนเริ่มต้นเป็นธาตุพืชแทบจะเรียกได้ว่าเล่นเกมในระดับ hard mode เลยก็ว่าได้และยิ่งมาจับคู่กับแมลงธาตุที่ตีใครเขาไม่ค่อยเข้าเหมือนกันยิ่งแล้วใหญ่เลยครับแทบจะไม่เจองานง่ายเลยซึ่งม่อนธาตุพืชแมลงก็จะมีทั้งพาลัสร่าง2พาราเซ็กต์มิโนมาดามปลอกใบไม้กูรูมิรุและร่างสายพัฒนาอีก2ขั้นของมันก็ถ้าใครเล่นม่อนเหล่านี้ได้เก่งทางเราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเราไม่ได้อิงพวกท่าโจมตีหรือความสามารถใดๆเลยที่ทำให้มันเก่งเราเน้นเฉพาะธาตุที่แพ้ทางเท่านั้นซึ่งพวกม่อนพืชแมลงเหล่านี้แพ้ทางธาตุไฟและบินคูณ4ถ้าต้องปะทะกับม่อนไฟบินอย่างเจ้านกกรงไฟแอโร่ที่มีพลังไฟอันร้อนแรงในร่างกายทำให้มันมีความสามารถ Flame Body ร่างไฟพวกพืชแมลงที่ติดไฟได้ง่ายถ้าอยากจะงัดกับความท้าทายนี้เตรียมตัวเกรียมได้เลยธาตุคู่ที่ 8 เป็นธาตุคู่สุดแย่คู่สุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือพลังจิตผีซึ่งธาตุพลังจิตและผีต่างก็เป็นธาตุดั้งเดิมมาตั้งแต่ gen ที่ 1 โดยธาตุพลังจิตในตอนแรกนั้นจะแพ้แค่ธาตุแมลงธาตุเดียวแต่สำหรับใน gen ที่ 2 เป็นต้นไปก็จะแพ้ทาง3ธาตุได้แก่แมลงความมืดและผีส่วนธาตุผีก็จะแพ้ทางธาตุความมืดและผีมาตั้งแต่ gen แรกๆแล้วล่ะครับก็สังเกตกันไหมครับธาตุที่พลังจิตและผีแพ้เหมือนกันก็คือความมืดและผีถ้าธาตุพลังจิตคู่กับผีก็จะทำให้แพ้ทางธาตุความมืดและผี4เท่าหรือคูณ4เลยทีเดียวซึ่งม่อนที่เป็นธาตุพลังจิตผีจะมีด้วยกันทั้งสิ้น4ตัวได้แก่อุป้าร่างถูกผนึกลูนาร่าในครอสมาปีกแห่งอรุณและบาเดร็กซ์ร่างขี่ม้าดำถึงแม้ว่าทั้ง4ตัวจะเป็นถึงเหล่าม่อนเทพตำนานมายาแต่เหล่าม่อนพวกนี้คงไม่อยากจะไปเจอกับม่อนธาตุมืดผีอย่างเจ้ามิคารุเกะหรอกครับเพราะนอกจากธาตุมืดผีของมิคารุเกะที่ชนะทางม่อนพลังจิตผีคูณ4แล้วมิคารุเกะยังแพ้แค่ธาตุ fairy ธาตุเดียวเท่านั้นนี่แหละครับการจับคู่ธาตุสุดเจ๋งที่พอคู่กันแล้วทำให้แพ้น้อยลงต้านทานหรือชนะทางได้มากขึ้นถ้าเผื่อมีใครสนใจคลิปแนวนี้ไว้มีโอกาสเราก็อาจจะหาทำธาตุคู่สุดแกร่งให้ได้รับชมกันนะครับ และสำหรับวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับธาตุคู่สุดแย่กากเกินเหนือคำบรรยายนี่ขนาดเราเจาะแค่การแพ้คูณ4มากกว่า1ธาตุยังอึนมึนงงขนาดนี้ถ้าเรารวมการแพ้มากน้อยด้วยไม่อยากจะคิดเลยครับว่าจะมั่วซั่วตัวเหลงขนาดไหนถ้าเผื่อเรามีหลุดไปบ้างหรือข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับเราจะพยายามปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นและก่อนจะจบคลิปขอฝากช่องใหม่ตระกูล Watch จากพวกเราทีมงาน Watchinwhat ช่องเดียวมันแน่นเกินไปเราก็เลยแตกหน่อมาอีกช่องเป็นทางเลือกสำหรับคอนเทนต์การ์ตูนอื่นๆทั่วไปมากมายหลากหลายแนวอัดแน่นเต็มความจุในชื่อ Watch More ฝากทุกท่านเข้าไปกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราด้วยนะครับและถ้าชอบคลิปของเรากดไลค์กดแชร์กันด้วยก็จะดีขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับไว้พบกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ